ตอนนี้เราอยู่ที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ ถนนตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ ก็จะมีคุณยายกำลังสานฝาชีกันอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านคุณยาย ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นซอยเข้ามาแค่ เพียง สองร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงบ้านเดี่ยวมินิมอลมูจิของเรา ที่เห็นอยู่ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็เป็นบ้านหลังที่สามของเรานะคะ ซึ่งฉาบเสร็จแล้วนะคะ ทั้งภายนอกภายใน งานรั้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ แต่งานรั้วของเราก็เสร็จข้างๆนะคะ ข้างนอก ข้างหลังนะคะ ซ้ายขวา งานฉาบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทั้งข้างนอกข้างใน ที่เห็นอยู่ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นโซลาร์เซลล์ที่เพิ่มแสงสว่างให้กับลูกบ้านของเรานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ข้างๆบ้าน เราก็กำลังทำคานนะคะ เพื่อที่จะทำรั้วต่อออกมาข้างนอกอีกนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังเทเสารั้วนะคะ เพื่อที่จะทำรั้วที่หน้าบ้านนะคะ ช่างเด็ดทำอะไรคะวันนี้
ทำคานรั้วครับผม
โอ้วันนี้ทำคานรั้วนะคะเป็นรั้วที่ไหนคะ
ครับ
ตรงหน้าบ้านเหรอ
หน้าบ้านครับผม
อ๋อ วันนี้มากันหลายคนไหมคะ
วันนี้ก็มาลงห้าคนครับ
วันนี้มากันหลายคนไหม มาห้าคน
ครับผม
แล้วนอนนี่ แล้วคืนนี้นอนที่แคมป์นี่กี่คนคะเมื่อคืน
ผม ก็นอนทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้กลับเกาะจันทร์
อ๋อ อ๋อ ช่างเด็ดไปเกาะจันกับเจ๊สองคนเหรอคะ
ไม่นอนนี่แหละ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะเนี่ย ที่เห็นอยู่ข้างหลัง
อันนี้คานครับผม
อันนี้คาน
คาน
ใส่ตรงไหนคะคาน
ใส่ข้างหน้านี่ครับ
หน้าบ้านนะคะ อันนี้เราเทเสาเนาะใช่ไหมคะ
ครับเสาเสารั้ว
เทเสารั้วกันนะคะ กระเบื้องนี่ใช้ทำอะไรคะช่าง
กระเบื้องผนังห้องน้ำครับ
อ๋อ กำลังก่ออยู่ใช่ไหมคะ
กำลัง
กำลังปู
ตอนนี้กำลังปูอยู่ครับผม
อ๋อค่ะ ก็มีทีมงานนะคะ กำลังผสมปูน เพื่อที่จะเทรั้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรั้วหน้าบ้านของเรานะคะ ช่างก็กำลังเทรั้วกันนะคะ ส่วนน้องผู้หญิงทำอะไรคะช่างเด็ด
ผู้หญิงก็ตามปูนครับผม
ผู้หญิงตามปูนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นภายในหน้าบ้านของเรานะคะ อันนี้หลุมอะไรคะช่าง ใช่ ระบายน้ำรอบบ้านไหมคะ
ใช่ครับผมหลุมบ่อพัก
หลุมบ่อพักระบายน้ำรอบบ้าน ทีมงานก็ ผสมปูน กันอย่างสนุกสนานนะคะ หลังนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะช่างเด็ด ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะหลังนี้
น่าจะเกือบ แปดสิบอะ
แปดสิบแล้วใช่ไหมคะโอ้
ก็เหลือแต่งาน เทปั้นเหลือ
เหลืออะไรบ้างคะ
งานกระเบื้องพื้นแล้วก็พวกไฟพวกสี
อืม
ก็งานฝ้าครับ
กระเบื้องพื้นงานสีและงานฝ้านะคะ
ครับผม
ข้างนอกข้างนอกก็คือทำกันอยู่สามคนนะคะ รวมช่างเด็ด
ครับ
ส่วนข้างในก็จะเป็นผู้หญิงส่งปูน เพื่อที่จะปูผนัง ห้องน้ำใช่ไหมคะ อ๋อ ทีมงานก็ กำลัง เร่งทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ นี่คือบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศรอบๆโครงการของเรานะคะ ซึ่งฝั่งนี้นะคะก็มีอยู่สามหลังนะคะ จะเห็นอยู่ก็คือหลังแรกของเรานะคะ ตรงขวามือของตุ๊กนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหลังที่สองเราก็ก่ออิฐแดงกันนะคะ ส่วนหลังนี้นะคะก็เป็นหลังที่สาม ซึ่ง ช่างก็ ทำงานกัน อย่างต่อเนื่องนะคะ หน้างานอาจจะ ของเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างก็กำลังทำงานกันอยู่นะคะ ว่าไงคะ ชี้อะไรเอ่ย ชี้อะไรเอ่ย นี่ก็เป็นช่างอีกคนนึงนะคะ ที่ คอยผสมปูนนะ เขาจะยิ้มอย่างเดียว คอยผสมปูนให้เรานะคะ กระเบื้องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระเบื้องเราใช้เกรดพรีเมียมเลยค่ะ สำหรับกระเบื้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องครัว นะคะ เราใช้กระเบื้องเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็ใช้อิฐแดงก่อทุกหลังเลยค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปดูช่าง ปูกระเบื้องห้องน้ำกัน เจ๊ทำอะไรจ๊ะ ปูกระเบื้อง อ่า วันนี้มีผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมที่ตามปูนให้ ก็วันนี้ก็มีเจ๊นะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้างานนะคะ หัวหน้างาน ก็กำลังปูกระเบื้องนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะสำหรับบ้านเดี่ยว มินิมอล มินิใจของเรานะคะ พิกัดนี้อยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้มากันหกคนเนาะ แล้วไปอยู่เกาะจันทร์กี่คนคะ หรือว่าไปอยู่กับช่างเด็ด
ไม่มีเลยจ้ะ
หมายถึงว่าเจ๊ไปอยู่กับช่างเด็ดสองคนที่เกาะจันทร์
นอนนี่แหละมานอนนี่เมื่อคืนแล้ว
เอาน้องนี่เหรอ ก็เหลือประมาณรวมช่างเด็ดด้วยก็มีช่างหกคนใช่ไหมคะ มีช่างหกคนใช่ไหมคะ รวมช่างช่างเด็ดด้วย ทีมงานก็ปูกระเบื้องผนังกันนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ช่างก็งานกระเบื้องนะคะ ก็เข้าละ เป็นงานกระเบื้องห้องน้ำนะคะ ผู้หญิงก็อยู่ข้างในนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะไปทำ ไปทำรั้วข้างนอกนะคะ ทำรั้วข้างนอกกัน ก็จะแบ่งงานกันแบบนี้นะคะ ทุกๆ ทุกๆวันนะคะ ก็จะเห็นพื้นที่ตรงนี้นะคะ กว้างๆเลยนะ ถนนโครงการของเรากว้างมากเลยนะคะ ช่างก็ดัดเหล็กเองนะคะ บรรยากาศแน่นอนเลยค่ะ บรรยากาศของเราว้าวๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวพิกัดพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ รถไม่ติดแน่นอนค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจบ้าน มินิมอลมินิใจนะคะ ก็สามารถทักแอดมินเพจ บ้านไคเซน home ชลบุรีของเรามาได้นะคะ หรือเบอร์นี้เลย เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่ นะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง ศูนย์ นะคะ ยินดีรับสายทุกๆท่านนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจนะคะ บ้านไคเซน home บ้านสวยโซนชลบุรีนะคะ ฝากติดตามเพจด้วย แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะคะ จะเป็นชื่อช่องว่ากรชัยสร้างบ้าน เจลวัน Official นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม ความคืบหน้าของโครงการของเรานะคะ ว่าเราก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังที่สามนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะ ตุ๊กก็ได้พาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมภายในกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ